สบายดีทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อ มื้อนี้ก็มายิงปลาคือเก่า มาฮอดหนองแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าสิ พูหรือบ่ปลามันนี่ยิงกับปืน ซื้อปีกอันนี้มาใส่ไม้ ซื้อปีกโรลเลอร์มาใส่ไม้ เดี๋ยวจะมายิง สิมานหรือบ่มานติดตามรับชมเลยเด้อพี่น้องเด้อสิขึ้นพุ่นละ ขึ้นนั่งอยู่เทิงกกเดือพุ่นละ เดี๋ยวจะขึ้น กกไม้ก่อน ตอนนี้ก็อยู่เทิงกกไม้แล้ว เดี๋ยวมัน วางปืน ทั้งนั้นก็เป็นน้ำเบิดผู้แต่ว่ามันมีหญ้าปกเบิด ป่ามันลีในพื้นนั่นแหละ แล้วมันสิลอยออกมาพี่ นั้นก็แม่นเบิดหญ้าจนฮอดพวกกกปามบ่ ทางนั้นก็ยาวไปพู ยาวยาวแห้งนองนี่ ทางนั้นก็อู้น ยาวแห้ง มานหรือบ่มานก็ติดตามรับชมเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำนี่มันตอบกับตะเวนนี่มันสิ เบิ่งตาเป้านี่บ่เห็น เบิ่งตาเป้านี่สิบ่ค่อยเห็น แต่ค่อยนี่สิใช้แว่นแบบนี้ แว่นตัดแสง ใช้แว่น มันสิเห็นชัดเจนขึ้น ใช้แว่นนี่สิประมาณนี้ จะเห็น ป่าภูก็ได้ คันบ่ใช้แว่นนี่สิบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวติดกล้องใจหัวก่อนเดี๋ยวสิขึ้นปืนให้เบิ่งนำ ปืนนี่ก็เจ้าเฮ็ดมันมีเซฟมานำ ก่อนที่ขึ้นปืนเอาเซฟไว้ก่อน อย่าง มนๆนี่แข็งเด้อพี่น้องเอ้ยอย่างมนๆนี่แข็งเติบอยู่เลย ส่วนลายเขาก็ใช้เส้นเดียวกันแหละ แต่ค่อยมักปืนมักแห้งๆมักปืนแห้ง เขาก็สิใช้แต่เส้นสี ฟ้าอันนี้อย่างเดียวบางคน แต่ค่อยใช้สีเหลืองนี่เสริมให้มันแห้งขึ้น ยิงปืนแห้งรู้สึกม่วนอย่างไรบ่ฮู้ บ่คือบ้านคือเมืองมั่ว ก่อนจะยิงก็ กดล็อกนี้มันจะเปิด สายมันสิไหลออกได้ อืมประมาณนี้ อ๋ออย่างไรก็ติดตามรับชมเด้อ จักป่าหยัง ป่าหางแดงเพิ่น ลอยลึกขนาดป่านี่ก็ได้โอ้ย บ่ได้ยิงจอย โอ้ยบ่ได้กินบ่ได้ย่ำหรอกเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่งคักแล้ว ปลาเม่นปลาเม่นปลาเม่นมาแล้วพี่น้อง ปลาเม่นมาแล้ว คือลอยเลิกแท้เนาะ ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว ลุดลุดปะ ถึกแล้วพี่น้องเอ้ย ถึกแล้ว โอ้ยมาทางกลางไม้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ถึกใช่เด้อ สิลุดก็บ่จักกัน ยากถือมองใด กวนสายก่อน โอ้ปืนตกบาดเลย โอ้ทุลักทุเลขนาดเด้อ เอาเลย โอ้ยหามุมค้างปืนก่อน ค้างปืนนี้ก่อน นี่ลากไม้ตัวนี้ขึ้นมานะ ลากไม้ตัวนี้ขึ้นมานะ โอ้ยป่านั่นมาเลยนะ นี่ไม้ใหญ่ๆตัวนี้ลากขึ้น ลากไม้ใหญ่ๆตัวนี้ขึ้นนี่ เออ ลากขึ้นเลย โอ้ยเสียได้ลงไปเอาอยู่ล่างหมดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยขอบไม้ ให้ลงมา ดึงอยู่ล่างพี่จ้อย
เหยียบไม่ ไม่คืน
โอ้ยขากลางไม้นี่ โอ้ย โอ้ยเกือบบ่ถือ โอ้ ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยปลาเม่น ปลานิลขึ้นมาแล้วพี่น้องปลานิล โอ้ยอยู่เลิกแท้น้อง อืมบ่ได้ยิงจอย ลอยอยู่เลิกแห้งโพด ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว ถึกแล้ว โอ้ แหงเติบ อืม เต็มที่สองของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถึกใส่โน ขาดใส่โนเนาะ เดี๋ยวใครมันถึกคักเดี๋ยวสิ ย่อขึ้นมาให้เบิ่งนำ อุ้ย ถึก กระตูปลายห่าง เกือบบ่ถึก ยิงป่ามันลอยอยู่เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค้างปืนไว้ก่อน น่าจะบ่ลงดอก เดี๋ยว เออโอ้ยเดี๋ยวเอาขึ้นไม้เบิ่งโอ้ยถือห่างพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม เกือบบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ถือห่างคักแน่แน่โอ้ย ประมาณโลกว่า เอาติดตามรับชมตอนต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ สิมานหรือบ่มาน ตอนแรงๆพุ่นแล้วอย่างสิเมื่อ โอ้ยเกือบบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ถ้าประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วยังบ่มีตัวขึ้นมาอยู่พี่น้องเอ้ยจนค่ำล่ะแดดก็ส่องมองยิงหน้าแหมแก้มไหม้บ่ล่ะหน้าแหมแก้มไหม้เบิดแดดเผาขนาดปืนก็ยิงออกแล้วปืนก็เลยสิเมื่อแล้วเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งไอ้ปลาว่าได้จักโตปลาที่ได้ก็สิเน่าแล้วละได้แต่เว้นเอาเดี๋ยวสิลงไปฮอดกระล่างสิลงจากกกไม้ก่อนลงไปฮอดพุ่นสิเอาลงไปพาลงไปเบิ่งปลาอืมมาเบิ่งปลามันพี่น้องได้จักโตโอ้โหโอ้ล้มบัดนี้ล้มบัดนี้อืมได้ปลาสองโตกดปอดโอ้ก็ตัวใหญ่อยู่เด้อือฮึโอ้ปลาเมนปลาเมนตัวใหญ่เติบปลานิลก็ตัวใหญ่เติบเฮ้ยอ่าอันนี้ก็ถือว่าหมานแล้วเลยพี่น้องเฮ้ย